สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผม แอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ สัปดาห์นี้ก็มีตัวละครใหม่เข้าตู้นะครับ ก็คือ ตัวละคร อี เอ็กซ์ Series นั่นเองนะ อ่า เดี๋ยวขออธิบายตัวละคร อี เอ็กซ์ Series สักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเกม IDOLA เนี่ย ตัวละคร อี เอ็กซ์ Series เนี่ย คือตัวละครเก่า มาปรับปรุงเป็นตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็เอามาลงตู้ให้สุ่มนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ แต่เขาไม่ได้ปรับปรุงอย่างเดียวนะ เขาก็ให้เปลี่ยน มีการเปลี่ยน art ใหม่นะครับ แล้วก็ skill ใหม่นะครับ เป็น skill เดิมแต่จะมีคำว่า อี เอ็กซ์ อยู่ในชื่อนะครับ ก็จะประมาณนั้นละกันนะ ซึ่งครั้งนี้เป็น เมลวี่ อี เอ็กซ์ นั่นเอง ปกติแล้วตู้กาชา อี เอ็กซ์ Series เนี่ยจะมาแบบตู้ สามพัน เพชรปกตินะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมาแบบ step up กาชาอย่างที่เห็นนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้ในหนึ่ง step หนึ่ง step ที่สี่เนี่ยมีโอกาสได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ถ้าใครโชคดีนะ ส่วน step ที่ห้าเนี่ยมันการันตีให้คุณอยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณแบบดวงซวยแบบผมเลย คุณได้แน่นอนหนึ่งตัวนะครับ หรือถ้าคุณโชคดีเนี่ยคุณอาจจะได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้ step up กาชาเนี่ยผมก็อธิบายเกือบทุกตู้แล้วเนาะ ก็จะมี step แรกขึ้นราคานะครับ ส่วน step ที่สองเนี่ยเพิ่ม rate หนึ่งจุดสาม เท่านะครับ ถ้าเป็น step ที่สามเพิ่ม rate หนึ่งจุดสี่ เท่านะ ถ้าเป็น step ที่สี่เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ step สุดท้ายก็การันตีได้หนึ่งตัวนั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องกดก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ Series อย่างที่ผมบอกไปนะ มันมีโอกาสลงตู้ธรรมดานะครับ ก็คือตู้นี้นะครับ เพราะว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ Series ในอนาคตส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมาลงตู้ธรรมดาก่อน แล้วก็ค่อยไปลงตู้ประจำธาตุของตัวเองนะ ซึ่งเมลวี่เนี่ยเป็นตัวละครธาตุไฟนะ ก็คือพอหมดช่วงของนางแล้วเนี่ย หมายถึงหมดช่วงตู้กาชานะ ถ้าทางทีมงานเขาใจดีก็อาจจะเอาลงตู้ธรรมดาก่อน แล้วก็ลงตู้ธาตุให้เรากดสุ่มนะ ซึ่งตู้ธาตุเนี่ยเราจะหาตั๋วประจำธาตุไฟได้เนี่ยจากอีเวนต์เท่านั้นนะครับ ก็คือพวกอีเวนต์เนื้อเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีตั๋วให้คุณแลกอยู่แล้ว อย่างเช่นครึ่งแรกเนี่ยอาจจะมีธาตุไฟธาตุดินให้ ครึ่งหลังอาจจะมีธาตุน้ำธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเรามาดูเรื่องตัวละครกันสักเล็กน้อยแล้วกัน เมวี่ อี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นตัวละครเริ่มต้นมาไฟดำเลยนะ เป็นตัวละครห้าดาวนะครับ มาถึงคือตอนที่เราสุ่มได้มันจะเป็นห้าดาวนะครับ อันนี้เป็นแบบ status เต็มนะ ก็เลยเป็นหกดาวนะ เป็นตัวละครธาตุไฟ status ของตัวละครจะเน้นที่พลังป้องกันนะครับ แต่ว่าพอเรามาดูดีๆแล้วเนี่ย มีความเร็วอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ก็ถือว่าเร็วในระดับหนึ่งนะครับ มีพลังป้องกันที่ สูงพอใช้ได้ก็คือพอรับตีได้บ้างนะครับ เลือดก็หนาอยู่นะ ถือว่าเลือดเลือด สามหมื่นสามพัน ถือว่า ถือว่าหนาอยู่นะ เออ หนาอยู่ ส่วนอาชีพคือ Assassin Assassin หรือว่านักฆ่าเนี่ย สำหรับเกม Idola เนี่ยมันจะมีอยู่สองสาย เท่าที่ผมจำได้นะ ก็จะมี สายกระบวนท่าแบบลุก หรือว่า สายสถานะแบบอ่า เมลวี่นะครับ ก็คือผมเล่นอยู่สองตัวนะ ไอ้พวกสีดาวเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามเล่นให้ดูแล้วกัน ซึ่งเมลวี่ส่วนใหญ่เนี่ยอ่า เมลวี่ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัว sup โจมตี คือ sup เพื่อนได้แล้วก็โจมตีได้นะครับ เน้นสถานะ ซึ่งการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะเป็นเน้นสถานะที่ว่า กลัวจนตัวสั่นนะครับ ตื่นกลัวนั่นแหละ ก็สถานะนี้เนี่ยมันจะเป็นอาการแบบว่าทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ใช้ทำให้ตายหรือ skill ไม่ได้ ฟัง ฟังดูก็เหมือนเออเอามาถ่วงในศึกกลุ่มอัศวินได้นะ เอามาอยู่ในทีมป้องกันถือว่าใช้ได้เลยนะครับ การที่ทำให้อีกฝ่ายใช้ skill หรือว่าทำให้ตายไม่ได้เนี่ย มันค่อนข้างจะทำให้อีกฝ่ายลำบากพอสมควรนะครับ แต่โอกาสติด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งจุดห้า ใน สิบ อะ ประมาณนั้น ทีนี้ skill ที่หนึ่ง skill อี เอ็กซ์ เนี่ย เป็น skill ปรับปรุงใหม่อย่างที่เห็นนะครับ แต่ถ้าหลายคนอ่านออกเนี่ย เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกัน เป็น skill buff ให้ทางปาร์ตี้นะครับ ออกตัวไว เป็น skill ที่แจกหลบหลีกให้ทั้งปาร์ตี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ แล้วก็แจกเพิ่มโอกาสติดสถานะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ให้ทั้งปาร์ตี้ หลายคนที่ฟังตรงนี้เนี่ย ถ้าใครเคยดูผมรีวิว เมลวี่ ตัวละครเมลวี่ธรรมดามาแล้วเนี่ย จะเข้าใจว่ามันไม่ได้ปรับอะไรเลยนี่หว่า คือผลลัพธ์ไม่ได้ปรับใช่ แต่ว่า ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ย อ่า สิ่งที่เขาปรับก็คือการใช้จำนวนแต้มธาตุนะครับ ก็คือ skill เนี่ยต้องการธาตุน้อยลงนะ ใช้แค่ธาตุไฟสองแต้มเท่านั้นเองก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยต้องใช้ธาตุลมสี่แต้มถึงจะสามารถใช้ได้นะ อันนี้ผมมองว่าเหมาะกับทีมป้องกันสุดๆเลยนะครับ เพราะว่า การที่ต้องการแต้มธาตุน้อยลงเนี่ย มันทำให้เราออก skill ง่ายขึ้นนะครับ cooldown ก็มีแค่สี่ turn เอง ผ่านไม่กี่ turn ก็ใช้ได้แล้ว ยิ่งจับคู่กับโปโปน่าไม่ต้องพูดถึง ถ้าจับคู่กับโปโปน่าเนี่ย คือสามารถใช้ skill นี้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น ส่วน skill ที่สองเนี่ย จะเป็น skill ที่โจมตีทุกตัว ถ้าดูจากความแรง skill แล้วก็ กลางๆนะครับ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์แล้วกัน ผลของ skill ก็คือ จะทำการทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติด สถานะตื่นกลัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็มีโอกาสติดประมาณ สองจุดห้า ใน สี่ นะ แล้วก็ อ่า ลดพลังโจมตีอีกฝ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ เป็น skill โจมตีทุกตัวก็แสดงว่ามันจะลดพลังโจมตีทุกตัวแน่นอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ อันนี้จะเป็นค่าที่เราหวังผลได้แน่นอน ส่วนของแถมเนี่ย อย่างเรื่องมีโอกาสติด ตื่นกลัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมมองเป็นของแถมแล้วกัน ก็คือติดก็คือโชคดีไป ถ้าไม่ติดก็คือ อ่า นั่นแหละ ประมาณนั้น อย่างที่ อย่างที่ว่าไปนะ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ย อ่า พูดถึง skill สองแป๊บหนึ่ง skill สองใช้แค่สี่แต้มก็ รอแค่ turn ต่อไปก็ใช้ได้แล้วนะ ก็ถือว่าโอเค ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ย ใช้แค่เจ็ดแต้ม อืม ก็ใช้น้อยดีนะ เป็นถ้าไม่ตาย อี เอ็กซ์ นะ ก็คือปรับปรุงใหม่เลย เป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัว สามร้อยห้าสิบ ผมมองว่าเบาไปหน่อยนะครับ เป็นถ้าไม่ตายที่เมื่อโจมตีไปแล้วอ่ะ จะไปลดระยะระยะเวลา buff ของอีกฝ่ายหนึ่ง turn นะ ก็ฟังดูดีมั้ง ถูก ฟังดูดี เพราะว่าผมไม่ค่อยเจอพวกที่ลดระยะเวลา buff ส่วนใหญ่นะ ถามว่ามันมีผลยังไง มันมีผลกับพวก skill ที่ฮัก ไอ้ skill ที่ไม่ใช่ skill สิ เออ มันมีผลกับพวก buff ที่มันล้างไม่ได้อะ เพราะว่า skill พวกนั้นมันล้าง เอ้ย ไม่ใช่ skill อีกแล้ว ขออภัย ไอ้พวก buff โจมตีที่ล้างไม่ได้อะไรพวกนั้นน่ะ มันสามารถลดระยะเวลา buff ได้ไง ผมมองอย่างนี้แล้วกัน เอาง่ายๆคือมันเอาไปดักทางพวกที่ มี buff ที่ลบไม่ได้แค่นั้นน่ะ ประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยจะล้างสถานะให้ทั้งปาร์ตี้ อันนี้ฟังดูดีนะ แต่มัน มันเหมาะกับทีมป้องกันน่ะ เออ ผมว่าสมมุติว่าฝั่งเราติดสถานะอะไรเนี่ย แค่ใช้ถ้าไม่ตายของเมลวี่ก็ล้างให้แล้วอะ เออ ก็เออ ก็ฟังดูดี แถมไปลดระยะระยะเวลา buff อีกฝ่ายได้ด้วย ก็ อืม อยู่ในทีมป้องกันน่ะดีแหละ แต่ถามว่าเอาไปลงบอส Abyss เอ่อ หมายถึง Scropio Abyss ที่ ใน patch ปัจจุบันได้ไหม ก็พอได้ เพราะว่าได้รับโบนัสโจมตีแรงขึ้นตั้ง พันสี่ร้อย นะฮะ แล้วก็ได้ speed เยอะด้วย ก็ถือว่าออกตัวไวกว่าบอสแน่นอนนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเราจะสุ่มเพื่อเอาตัวนี้ไปลงบอสเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ Series เนี่ย อ่า ในอนาคตเนี่ยมันจะลงตู้ธรรมดา ก็คือลงตู้ธรรมดาก่อนนะ อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย คราวนี้มันจะเป็นล็อกซาน อี เอ็กซ์ ใช่ไหม แล้วก็มีนิโคกับโคเอ เราก็รออีกสักหน่อยให้มันเข้าตู้ธรรมดา แล้วสักพักมันจะเข้าไปลงในตู้ธาตุนะครับ ก็รอกดในตู้ธาตุไปลุ้นเอาดีกว่า ประมาณนั้นสำหรับผมนะ หรือจะไปรอกดลุ้นตอนตู้เทศกาลอะไรก็ได้ ตู้เทศกาลที่มัน สุ่มฟรีอ่ะ ถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะได้ตัวใหม่ก็ได้ ประมาณนั้นแล้วกัน มันเป็นตัวละครเก่งระดับกลางในวิกิพีเดียญี่ปุ่นเนี่ย ก็ให้คะแนนประมาณแค่ ระดับ A เท่านั้นนะ ก็คือเป็นตัวละครที่เก่งเฉพาะทางประมาณนั้นน่ะ ไม่ได้เป็น tier เอ็กซ์ เอส หรือว่า tier S เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาดู patch ปัจจุบันนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยมันยังมีมันยังมีอีเวนต์เก่าอยู่ก็คืออีเวนต์ฉลองครบรอบเกม สองจุดห้า ปี ครึ่งแรกครึ่งหลังอยู่ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในสัปดาห์เนี่ยก็คือ อีเวนต์ตีบอส Scropio Abyss Scropio Abyss เนี่ย ผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งในครั้งแรกสุดนู้นเลยนะครับ ด้วยความที่ไม่รู้อะไรเลยก็เละตุ้มเป๊ะนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย Scropio Abyss คร่าวๆให้ฟัง Scropio Abyss เนี่ยจะเป็น monster ที่เป็น เอ่อหมายถึง IDOLA IDOLA ที่มีส่วนหัวเป็นธาตุลมนะฮะ ส่วนเคียวหรือหาง น่าจะเป็นหาง หางน่ะเป็นธาตุดิน ส่วนเคียวมันเนี่ยเป็นธาตุลมนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเป็น monster ลมดินนะครับ ถ้ามีธาตุลมธาตุดิน ถ้าโชคดีเนี่ยคุณจะได้อาวุธนะ ถ้าเวลาคุณ กำจัด monster ตัวนี้ได้ หมายถึงกำจัด IDOLA ตัวนี้ คุณจะได้อาวุธที่โหดสุดๆเลย ก็คือเคียวของมันนะครับ เคียวของ Scropio Abyss เนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีอย่างมาก ให้กับ สายที่เป็น Chaos ก็คือสายสีดำนะ โจมตีเป้าเดี่ยวแรงขึ้น ก็ถือว่าโอเค มันมีหลายตัวที่น่าใช้นะครับ ผมก็เลยจะมาล่าให้ดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมบอกเป็นแนวทางก่อน วิธีต่อสู้บอสตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะมีความหลากหลายนะ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกว่าจะจบ จะเน้นจบไว หรือว่าจะเน้นต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมจะเน้นต่อสู้ไปเรื่อยๆ แต่ผมจะบอกความน่ากลัวของบอสให้ฟังคร่าวๆก่อน บอสตัวนี้เนี่ยมีความน่ากลัวตรงที่เน้น debuff เป็นหลักนะ ถ้ามัน แจก debuff ที่เป็นลูกกะโหลกครบสามครั้งอ่ะ มันคือบาดแผลฉกรรจ์ ถ้าครบสามครั้งปุ๊บ คือบอกลาโลกนี้ได้เลย ตัวละครตัวนั้นคือตายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเพิ่มเริ่มมากพอเนี่ย ก็อาจจะไม่ตายนะครับ เท่าที่ผมทดลองดูนะ แล้วก็มีกรณีที่ บอสตัวนี้เนี่ย อ่า Scropio Abyss เนี่ยมันจะมีท่าที่กระโดดทิ่ม ซึ่งท่านั้นเนี่ยมันจะล้าง buff ของอีกฝ่ายได้ แต่ถ้าคุณมีโล่การล้าง buff เสริมเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นนะครับ ก็คือไม่ต้องกลัวเลย เพียงแต่ว่า ตอนที่ผมทดลองครั้งแรกเนี่ย ผมดันเอาสเตล่าไอดอล ซึ่งข้อดีอ่ะคือมันแจกโล่ทุก turn ก็จริง แต่ระยะเวลา turn ของมันอ่ะมันมีแค่ turn เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตัดทิ้งไปนะ หมายถึง ไม่ควรเอาตัวละครนี้มาเข้ามานะ ตัวละครที่ผมเข้ามาแทนเนี่ยเป็นสเตล่า อี พี ที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวให้ผม เดี๋ยวผมให้ดูเป็นแนวทีมแล้วกัน ทีมของผมก็จะประมาณนี้นะ ก็คือมีลูลูทิเมีย ลูลูทิเมียเนี่ยเป็น damage หลักในครั้งนี้ นะครับ ส่วนแอเทียเนี่ยเอามาเสริมเรื่องการได้แต้มธาตุ เพราะว่า buff เพิ่มพลังโจมตีของนางมันเพิ่มโอกาสได้แต้มธาตุอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่งั้นไม่มีตัวปั๊มแต้มธาตุเลยนะในเกมนี้เนี่ย คือจะเอาเอเลเมนเตอร์มาก็ได้นะ แต่ว่า บอสตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้โจมตีทุกตัว มันจะเน้นโจมตีเป็นทีละตัว บางทีก็เอาหางฟาดโจมตีทุกตัวก็มีนะครับ ส่วนโปโปน่าเนี่ยเอามาล้าง debuff กับแจกโล่ debuff ลด cooldown skill นะ ส่วนหน้าที่สเตล่าเนี่ยคือโจมตีอย่างเดียว โจมตีด้วย skill สองกับแจกโล่ การล้าง buff เสริม แค่นั้น แต่ว่า skill โล่ การล้าง buff เสริมเนี่ยมันมีข้อดีอย่างของสเตล่า อี พี ที่สองนะ มันมีข้อดีนะ ก็คือระยะเวลาของมันเนี่ยมันอยู่ได้หลาย turn แล้วบวกกับ stack ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอามานะครับ แนวทางผมก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาเล่นให้ดูแล้วกัน คราวที่แล้วเนี่ยผมทดลองเล่นแบบ นอกรอบมาก็ดูว่า เออ ใช้ได้แถมจบเร็วด้วย จบภายใน สิบ turn นะครับผม ที่ผมทำได้นะ แต่ครั้งนี้อาจจะโชคไม่ดีก็ได้ ก็ มาดูกันแล้วกันนะ ผมค่อนข้างตื่นเต้นกับบอสตัวนี้พอสมควร เพราะเป็นบอสที่ยากจริงๆ แต่ถ้าคุณมีคูล่ากับโอเดฟเนี่ย อะไรมันก็จะง่ายขึ้น ซึ่งผมผมมีโอเดฟนะ แต่ผมไม่มีคูล่าไง ก็เลยอาจจะดูยากไปนิดนึง อ่าแนวทางของผมเนี่ย ตาแรกผมจะ buff ก่อนนะครับ เพราะว่า turn แรกของมันเนี่ย มันจะ buff เกาะก่อน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเรื่องว่ามันจะล้าง buff เราได้นะครับ
星の祝福を。私がついていますわ。
แต่สิ่งที่ต้องกลัวคือไอ้กะโหลกเนี่ย กะโหลกเนี่ยมัน stack ได้สามครั้ง ถ้าครบสามก็คือบอกลาโลกนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาเนี่ย เราต้องให้ตัวโปปาน่าล้าง debuff ให้ แล้วก็แจกโล่กัน debuff นะครับ แล้วก็ให้แอเทียเพิ่มระยะเวลา buff นะ
来ましたね。
จากนั้นให้ อ่าสเตล่า พี ที่สองเนี่ยโจมตีทุกตัว แล้วก็เราจะให้ลูลูทิเมียเนี่ยโจมตีก่อน เพราะลูลูทิเมียมี skill ปิดทอง แล้วก็มี speed ที่ค่อนข้างสูงพอที่จะโจมตีได้ก่อน ยกเว้นแต่ว่ามันจะใช้ skill เนี่ย skill หางเนี่ยมันจะทำให้เราโจมตีไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ถ้าลูลูทิเมียขยับไม่ได้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าสุริยันมันจะโจมตีให้ไหม เดี๋ยวดูก่อน
私がついています。
โอ้ แรงอยู่นะ
思いを力に今解き放つ。
เอ๊ะ ลูกบอลหายเหรอ ลูกบอลหายใช่ไหม นั่นไง ลูกบอลหาย อันนี้ถือว่าโชคไม่ดีนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมแก้ทางเอา ผมต้อง รีบ cooldown skill อ่ะ ไม่งั้นทำไม่ได้ cooldown มันหายอ่ะ อี ลูกบอลสุริยันหาย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว turn หน้าผมเรียกใหม่
奏でましょう。戦いの旋律を。
ครั้งนี้เนี่ยเราจะ ไอ้นี่ไปก่อนนะ เพราะว่า เราต้องการที่จะลด cooldown skill ให้ทัน เพื่อจะแจกโล่ใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้โดน ล้าง buff ไปที ตอนนี้ต้องทนไปก่อน ข้อเสียของลูลูทิเมียมีอย่างเดียวคือ ถ้าไม่มีเจ้าสุริยันเนี่ย มันจะค่อนข้างจะโจมตีทุก turn ไม่ได้ไง โอเค โชคดีหน่อย โอ้ย แต่ว่าตานี้ผมต้องโจมตีสินะ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ
力とはこうあ
เอาไงดีวะ ต้องโจมตีก่อนเนาะ แล้วค่อยใช้ skill ที่สอง เออรอไปคราวหน้าก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมต้องเรียกลูกบอลให้ได้ก่อน ไม่งั้นมันจะกาก ดีไม่ดีต้อง buff ใหม่หมด
時が来ましたね。
อ่ะผมเร่งหน่อยแล้วกัน
星の祝福を。
หน้าที่หลักๆของอ่าสเตลล่า อี พี ที่สองเนี่ย จะเป็นการแจกโล่นะ ต้องแจกโล่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าโล่เนี่ยสำคัญมากที่จะทำให้เราไม่โดนล้าง buff นะ ซึ่งอยู่ในห้า turn นี่แหละข้อดีของมัน แล้วก็โล่ของลูลูทิเมียเนี่ย stack ไปแล้วสามมั้ง เดี๋ยวดูก่อน ใช่ไหม อ่ะสองก็ถือว่าทำให้เรากันได้สองทีนะ ทีนี้เนี่ยเราจะใช้ skill skill ที่สองอีกรอบ คราวนี้ลูกบอลห้ามหายนะ หายนี่เคืองไง
めでたいの、行きます。
เพิ่มระยะเวลา buff ไปก่อนก็ได้มั้ง อ่า เดี๋ยวดูขอดูรายละเอียดนิดนึง โอเค ยังมีนี่อยู่ ยังมีโล่อยู่ ก็ไม่ต้องกลัว ก็เดี๋ยวเราจะโจมตีไปเรื่อยๆ เพราะปูโบน่ามีหน้าที่โจมตีทำให้ตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละ
サジタリアの誇りにかけて。
โอเค
イドラチャンネルアニバーサリー。前に。
ทีนี้เราก็วนลูปไปเรื่อยๆนะครับ
思いを力に今解き放つ。イドラチャンネルアニバーサリー。ドレスがドレスがルルもそろそろだと思っていた。ドレスが
ไอ้กะไอ้ skill หางทิ่มของ Scorpio อ่ะ มันจะเป็น debuff นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีโล่กัน debuff อยู่อ่ะ ไม่ต้องกลัวนะครับ สาเหตุที่ผมเลือกลูลูทิเมียสายรอมา เพราะว่าถ้าไม่ตายของนางอ่ะ ก็เพิ่มระยะเวลา buff ให้เหมือนกันนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เป็นอะไรที่ combo คู่กับแอทเทียได้นะครับ หลายคนจากตรงนี้อาจจะรู้ combo ของผมแล้ว ก็คือเน้นลูลูทิเมียเป็น damage หลักนะครับ ก็โจมตีต่อๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ล้มเองนะครับ จากนี้ผมก็จะใช้ไอ้เจ้าสุริยันโจมตีไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บแต้มธาตุไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะใช้นี่แหละ ถ้าไม่ตายของโปโปน่า
イドラチャンネルアニバーサリー。任せた、任せろ。行きます。これでどうです？イドラチャンネルアニバーサリー。ドレスが。
โอเค ทีนี้เราก็จะใช้ถ้าไม่ตายเพื่อ
見せてやる。
เพื่อที่จะอ่า
めでたいの思っていた。
ทำให้เกิน สองแสน นะครับ แต่ไม่แน่ใจจะเกินไหมนะ ก็จะลองดูแล้วกัน แต่คิดว่าเกิน
よかろう。ルルに全部任せておけ。
แสนเจ็ด ไม่เกิน ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ทำตาหน้า
祝セカンド
อาจจะเป็นเพราะบัฟพลังโจมตีน้อยด้วย
イドラとポポナを
ข้อเสียของผมคือผมเลิกคำนวณซิมโบลพลาดบ่อย เดี๋ยวต้องกู้ซิมโบลใหม่
行きます。これでどうです？イドラチャンネルアニバーサリー。奏でましょう。戦いの旋律を。アニバーサリー。褒めてるか思った。めでたいの、行きます。星の祝福を。
อ่า เราก็แจกโล่ไปเรื่อยๆ พลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีมั้ง เทิร์นหน้าผมก็ได้ใช้รอบนะ
祝セカンドアニバーサリー。これからもイドラとポポナをよろしくお願いします。
ภาวนาให้โปโปน่ามันออกตัวไวนะ ไม่งั้น
もそろそろだと思っていた。
ไม่งั้นไอไม่มี damage ชนะตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เยี่ยมไปเลย
よかろう。ルルに全部任せておけ。
ギドラチャンネルアニバーサリー。任せた。任せろ。行きます。これでどうです。ギドラチャンネルアニバーサリー。
奏でましょう。戦いの旋律を。
ギドラチャンネルアニバーサリー。褒めてるか
発動の時です。
めでたいの、行きます。ドレスが星の祝福を。
มาแจกโล่เข้าไป
ギドラチャンネルアニバーサリー。祝セカンドアニバーサリー。これからもイドラとポポナをよろしくお願いします。
奏でましょう。戦いの旋律を。
ギドラチャンネルアニバーサリー。ドレスがドレスが褒めてるか見せてそろそろだと思っていた。ドレスが
ไม่แน่ใจผ่าน quest ชนะสองแสนไหมวะ ต้องลองดู
ルルに全部任せておけ。お前たちよくやった。褒美を取らすぞ。
โอเคผ่านนะ ก็วิธีต่อสู้ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือหลักๆเนี่ย ถ้าเรารู้ว่ามันเอ่อตัว IDOLA Scorpio เนี่ย มีวิธีต่อสู้ยังไงเราก็รับมือได้นะฮะ หัวใจสำคัญของทีมนี้คือตัวสเตล่า ไอ พี ที่สองกับปูโปน่านะครับ ส่วนลูลูทีเมียค่อยๆต่อไปเรื่อยๆ เราก็ชนะได้นะ อย่างที่เห็น แอเทียจะมีบทบาทแค่ฮิลแล้วก็ buff พลังโจมตีให้ตลอดนะครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะสู้ได้ง่ายๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้ หลายคนอาจจะมีทีมที่ง่ายกว่าผมนะ เพราะว่าทีมผมเนี่ย
任せるぞ。
ผมใช้แบบค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึง อย่างที่เห็นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ